สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราจะมาดูว่าเขาคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝากด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวที่เกิดความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่มาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าเขาค่อนข้างดูมี passion กับตัวเราอยู่นะครับแต่อาจจะดูลดหรือ soft ลงบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกคือคำว่า soft ลงไม่ได้แปลว่าความรู้สึกเขาน้อยลงนะครับแต่ความรู้สึกเขายังเยอะอยู่แหละแต่เขาอาจจะมีปฏิกิริยากับคุณน้อยลงคือไม่ค่อยแบบมา จอกแจ็ควอลแวร์กับเรามากหรือยังไม่ค่อยมาติดต่ออะไรกับเรามากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เขาอาจจะดูนิ่งบ้างดูเงียบบ้างในบางครั้งมันอาจจะเหมือนกับว่าให้เรากับเขาอาจจะต้องดูจังหวะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยให้มันแบบจุดติดกันได้มากกว่านี้นะครับเหมือนตอนนี้เขากับเราอาจจะยังมี passion มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่มันก็คงจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องให้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยนะครับเท่าที่ดูมันอาจจะมีปัญหาความรู้สึกความอึดอัดหรือความรู้สึกที่ดูไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยยังมีเข้ามาอยู่บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยเด็กถือไม้มานะครับหมายความว่าเขายังมี passion กับเราเพียงแต่เรากับเขาอาจจะต้องพยายามเปิดมุมมองปรับ mindset ที่ทำให้ความรู้สึกระหว่างเรากับเขาเนี่ยปรับและจูนกันได้ทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ายังมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีไพ่10เหรียญเกิดขึ้นนั่นแปลว่าตัวคุณเองนะครับยังมีโอกาสที่ยังจะเป็นคนที่เขา ชอบคนที่เขารักคนที่เขายังมีความรู้สึกปรารถนาที่ดีกับตัวเราเองหรือพูดง่ายๆคุณยังเป็น number one สำหรับเขานะเพราะ The Empress เนี่ยเป็นอะไรที่สุขและสมบูรณ์นะครับใครที่จับได้ไพ่ The Empress เนี่ยบอกเลยก็ยังเป็นคนที่ยังเป็น คนที่ใช่สำหรับเขาและยังเป็นคนที่ดีคนที่เหมือนกับว่ายังเป็นแบบคนที่โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังมีโอกาสที่คุณจะคลี่คลายสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์เพียงแต่ถ้าคุณยังต่อสู้ยังดิ้นรนต่อไปได้คุณก็ยังมีโอกาสที่ยังจะมีความสุขและความสมหวังได้นะครับถ้าคุณไม่ยอมแพ้ยังไงคุณก็ยังมีโอกาสที่ยังจะกลับมาคืนดีกันกลับมามี ความรักความสัมพันธ์ที่ยังไปในทิศทางที่ยังพอไปได้ในหนทางของมันนะครับแล้วแต่บุคคลเนาะแล้วยังมีไพ่10เหรียญมาด้วย10เหรียญน่ะมันคือคุณค่าของความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่มีต่อกันแล้วก็ความมั่นคงที่มีต่อกันมันแปลว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณเองหรือเขายังมีความรู้สึกที่ยังเห็นคุณเป็นคนที่ยังมีอนาคตยังเป็นคนที่ยังแบบ พูดง่ายๆคือ เขายังเป็นคนที่เขาคิดและมันยังมั่นคงต่อความรู้สึกระหว่างกันเนี่ยเพียงแต่บางทีปัญหามันเกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นจากความไม่ชัดเจนมันอาจจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเรากับเขาอาจจะยังปรับหรือเรียนรู้กันไม่มากพอในเรื่องของความรักนะมีให้ต่อกันแน่นอนแต่ไอ้เรื่องของการปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะดู ค่อนข้างแข็งก้าวกับเราหรืออาจจะดูค่อนข้างมีบางสิ่งบางอย่างที่คลุมเครือไม่เปิดกับความสัมพันธ์ทั้งหมดหรืออาจจะแบบมีอะไรแบบปิดๆบังๆที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเคลือบแคลงระแวงบ้างอะไรแบบเนี้ยหรือเขาอาจจะมีแบบโลกส่วนตัวมี safe zone ของตัวเองเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังเป็นปัญหาที่เรากับเขาอาจจะต้องพยายามดูแล้วก็ปรับกันไปก่อนสักนิดหนึ่งนะครับอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอกแต่ปัจจัยภายในคือเรากับเขายังรักกันอยู่เรากับเขายังมีอนาคตร่วมกันเรากับเขายังมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีต่อกันนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไพ่บอกว่าเรากับเขายังค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ถ้าเรายังมีความรู้สึกที่ยังแบบต้องการเขาอยู่เราก็ยังจะค่อยๆปรับและฮีลลิ่งไปได้นะครับเพราะว่าเหมือนเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อเราอยู่ แล้วไพ่ยังมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาด้วยนะมันแปลว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่ยังจะมีความสัมพันธ์ที่มีโอกาสในเรื่องของข่าวดีนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เรามีโอกาสที่จะลงตัวได้ความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะได้คอมมิตเมนต์ได้ในเรื่องของการมั่นหมายก็ได้นะครับหรือแต่งงานก็ยังมีโอกาสเลยเพียงแต่เราอาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆรอค่อยๆเป็นค่อยๆไป ช่วงเนี้ยผมคิดว่างานแต่งอาจจะยังไม่ค่อยมีหรอกแต่จะเป็นเรื่องของงานมั่นหมายกันก่อนอันนี้มากสุดแล้วนะครับเพราะอะไรครับดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะเนาะโคจรตกเรือนมรณะไปร่วมกลุ่มกับดาวราหูอยู่ก็อาจจะยังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่คลี่คลายนะครับการที่ดาวคู่ตกเรือนมรณะเนี่ยถามว่ามีโอกาสเลิกไหมมีแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกทุกคนนะครับ ถ้างั้นราศีกันลัคนากันทุกคนมีเป็น10ล้าน20ล้านคน หรือเป็น50ล้านคนมันก็คงจะแบบ ต้องเลิกกันแล้วแหละถูกไหมมันไม่ใช่ไงดังนั้นมันหมายถึงว่ามีโอกาสเลิกได้สูงกว่าราศีอื่นเฉยๆแต่ไม่ได้แปลว่า เราจะต้องเลิกเนาะกรรมจริงอ่ะนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรือนชะตาเนี่ยนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีตกเรือนมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทก็จริงแต่มันหมายความว่าบางทีแล้วอ่ะเราเองอ่ะอาจจะต้องแบบออกจากครอบครัวไปมีครอบครัวใหม่อันนี้ก็ถือว่าการพลัดพรากจากไกลเหมือนกันนะเช่นเรากับเขาอาจจะแต่งงานแล้วแยกบ้านจากบ้านที่เราเคยอยู่ปัจจุบันเนี่ยไปออกไปเพราะอย่าลืมว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยมีดาวบ้านนะครับดาวครอบครัวของเราเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันกับปัตตนิคือดาวคู่ครองคนรักของเราถูกไหมครับเราอาจจะแยกบ้านออกมาไปแต่งงานไปอยู่ด้วยกันต่างหากแบบนี้ก็ได้นะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบ จากไกลพัดภาคจบจากลาอย่างเดียวมันไม่ใช่เนาะโหราศาสตร์มันไม่ได้แบบตอบอะไรแล้วตายตัวได้แบบนั้นมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายแต่เราไม่รู้เราไม่ได้แบบไปสืบเสาะแสวงหาหรือเราไม่ได้ใช้เวลาคิดมากพอ เราก็จะรู้แค่ประมาณนี้แหละดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ายังมีโอกาสที่คุณยังจะมีความรักความสุขความหวังการมั่นหมายงานแต่งงานก็ยังพอมีนะครับแล้วก็เรื่องของ commitment เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยเช่นกันนะครับอาจจะมีข่าวดีเข้ามาจากไพ่3ถ้วยด้วยเช่นกันดังนั้นก็พยายาม บุกบ่าฝ่าฟันไปสักพักหนึ่งแล้วกันคำว่าบุกบ่าฝ่าฟันแปลว่าเราต้องพยายามต่อสู้ต่ออุปสรรคและปัญหาบางครั้งเนี่ยระหว่างเขากับเราอาจจะมีปัญหาให้เราต้องพยายามปรับแล้วก็สมดุลกันไปอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับมีไพ่ The Justice เนาะ Justice เนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามสมดุล balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกระหว่างเรากับเขาให้มากหน่อยเพราะบางทีคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันได้บ้างกับในเรื่องของความไม่ชัดเจน The High Priestess มาเห็นไหมครับแต่ The High Priestess มาก็แล้วแต่แต่เรามี The Empress มาแล้วยังไงเราก็เป็นตัวจริงสำหรับเขาแน่นอนนะครับเพียงแต่บางทีความไม่ชัดเจนนั้นอาจจะเป็นแค่ความ negative สำหรับตัวเราเองก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะครับบางคนก็อาจจะมี รักซ้อนซ่อนเงื่อนบ้างบางคนก็อาจจะมีความรักที่อาจจะดูแบบเซนซิทีฟมากผิดหวังกับความรู้สึกโดยที่เราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่วิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปคิดว่าเขาเงียบห่างหายไปก็คิดว่าเขาแบบอาจจะมีคนอื่นไหมหรือเขามีคน ที่คุยอยู่แล้วหรือเขาคบอยู่แล้วอะไรแบบนี้เราอาจจะคิดในมุมนี้ก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าไพ่บอกว่ามันมี5ถ้วยมันแปลว่าบางทีแล้วอ่ะ เขาไม่ชัดเจนอ่ะหลายคนนะครับชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship เนี่ยที่อาจจะดู ไกลกันบ้างเป็น long distance บ้างหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักที่มันไม่ชัดเจนเพราะว่าดาวคู่ไปตกเรือนมรณะมันจะชัดเจนได้ไงถูกไหมครับบางทีแล้วอ่ะมันก็อาจจะทำให้เรากับเขาเนี่ยมีในเรื่องของมุมมองทัศนคติที่อาจจะดูต่างกันหรือว่าอาจจะมีมุมมองในเรื่องของความรู้สึกที่เราระแคะระคายกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่โอกาสที่มันจะมี third party เนี่ยอันนี้น้อยหน่อยนะครับมันอาจจะมีบ้างแหละแต่น้อยมากส่วนมากจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะดู วิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์ซะมากกว่าเพราะมันมีไพ่5ถ้วยด้วย ไพ่บอกว่า ผู้ชายคนนี้ใส่ชุดดำถูกไหมครับกำลังมองกับ3ถ้วยที่พังทลายแล้วก็มี2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่แต่เรากลับหันหลังใส่มันคือเรามองไม่เห็นอะเอาง่ายๆมันแปลว่าเราอาจจะกำลังคิดหรือโฟกัสอยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นแบบ negative เกินไปนะครับอะไรแบบนี้เราก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราคิดมากวิตกกังวลสิ่งต่างๆแต่ไพ่บอกว่าชาวกันลัคนากันอาจจะต้องค่อยๆปรับและเยียวยาตัวเองไปสักพักหนึ่งไพ่ใบนี้คือ6ดาบเนี่ยมีโอกาสที่เราจะค่อยๆหลุดพ้นจากความรู้สึกกับปัญหาสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็น negative หรือมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่โอเคมันกำลังจะค่อยๆเจือจางจืดจางไปแล้วทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยการที่เราอาจจะต้องพยายาม healing ตัวเองแล้วก็พยายามประคับประคองอยู่ในคงเส้นคงวาให้มากที่สุดอะไรที่มากเกินไปควรปรับให้มันน้อยลงอะไรที่น้อยเกินไปก็ปรับให้มันมากขึ้นเพื่อให้ทุกอย่างมันดูสัมพันธ์กันแล้วก็ส่งเสริมไปในทิศทางเดียวกันได้แบบนี้เป็นต้นนะครับก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีแล้วนะดังนั้นสำหรับชาวกันก็พยายาม เปิดมุมมองปรับ mindset ซะทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ตรงนี้บ้างนะครับ The Tower เนี่ยบางทีเนี่ยความนอยความรู้สึกที่ผิดหวังของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากับเขาเนี่ยมีปัญหาใจกันได้ในความรู้สึกบ้างเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่มีพยายามที่จะเคลียร์พยายามที่อยากจะมี การแบบดึงเขากลับมาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือพยายามให้เขาแบบเอ็นเอียงมาทางเราแบบเนี้ยเรากำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนอยู่กับปัญหามันอาจจะมีทะเลาะกันบ้างมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถ้าเราเนี่ยพยายามบุกบาฝ่าฟันนะครับกับความรู้สึกโดยการที่เราอาจจะต้องพยายามลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะครับลงมานิดนึงเพราะว่าตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยดาวแห่งโทสะเนี่ยเขาโคจรกุมรักกับชาวกันแล้วและเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยเราอาจจะต้องให้เวลากับการบุกบ่าฝ่าฟันเพราะดาวมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันถึงจะสำเร็จและเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่ บางครั้งก็ต้องมีเหตุผลมากๆนะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่จะ พยายามจนเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้เรากับเขาอ่ะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์มากเกินไปก็เลยทำให้บางทีก็ปะทะคารมกันบ้างแบบนี้เราก็ค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงไปแล้วกันนะครับยังพอมีโอกาสที่เรากับเขายังจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีข่าวดีคอมมิตเมนต์สิ่งต่างๆยังมีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีถ้าเราไม่ทะเลาะกันจนเลิกไปซะก่อนเนาะยังไงก็ยังพอมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือไม้แปลว่าเขาต้องการที่จะ เป็นไปแบบยังติดต่อยังสื่อสารกับเราแต่อาจจะดูน้อยแต่เราก็ต้องให้เวลากับการแบบฮีลลิ่งกันและกันนะครับเพราะว่าความสุขความสมหวังของชาวกันยังรออยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีถ้าตัวคุณเองอดทนอดกลั้นแล้วก็ยอมรับกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งแบบเซนซิทีฟเกินไปอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับ เคลียร์คือคุณเคลียร์ได้แต่คุณต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งที่จะแบบคิดอะไรแล้วหุนหันพลันแล่นจนเกินไปนะครับมีสติกับการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันแล้วก็อย่าคาดหวังจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่มันผิดหวังและเราจะนอยเยอะเกินสำหรับชาวกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ